สวัสดีค่ะ ต่าย อรทัยค่ะ มื้อนี้นะคะ ต่ายสิมาส่งข่าวและบอกบุญพี่น้องบ้านเฮาและรวมถึงพุทธศาสนิกชนทุกทุกท่านทุกๆคนนะคะ ที่มีความศรัทธากับองค์พระธาตุพนมนะคะ ตอนนี้นะคะเฮาสิมีการร่วมสร้างองค์พระธาตุพนมจำลองโดยการสร้างด้วยทองคำหนักจำนวน ห้าจุดเจ็ด กิโลกรัมนะคะ ผู้ใดที่มีความศรัทธาบ่ว่าสิเป็นปัจจัยบ่ว่าสิเป็นทองคำในรูปพรรณใดก็ตามนะคะ สามารถเอาไปร่วมบุญกันได้นะคะ ก็ขอให้การร่วมบุญความศรัทธาที่พี่น้องมีให้หลังจากที่ต่ายเองรวมถึงพี่น้องศิลปินหรือคนใดก็ตามที่ซอยกันส่งข่าวเนี่ยทุกคนได้ร่วมบุญกันไปแล้ว ขอให้เกิดอานิสงส์ที่ดีกับชีวิตและตัวเองและครอบครัว รวมถึงหน้าที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะกะทั้งหมดทั้งมวลนี้เพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้อยู่กับพวกเฮาสืบต่อไปค่ะ เพราะฉะนั้นได้ยินข่าวจากใต้แล้ว ได้ยินข่าวจากทุกๆคนที่ส่งข่าวแล้ว มาร่วมบุญนำกันหลายๆได้จ้า สาธุร่วมกันค่ะ
วนก็งามสวยบาดใจชายสาวยวน